เรียบร้อย
เราอยู่กับเลื่อย อยู่กับกับไอ้เต้าเลื่อย
เราจะปกป้องคุณยิ่งชีพคุณเอก
อยู่กับไอ้เต้าเลื่อยและเต้าแถบ
แถบอยู่กับเราค่ะ
เอ้าแล้วใครอ่ะคนนั้นใครอ่ะ <chuckles> ฮึบ
คุณเชนเปล่าเขาแต่งตัวแบบไอ้นั่นอ่ะ
<chuckles> อ๋ออยู่ใกล้ๆกันนี่เอง โอ๊ยไม่น่าไม่น่าโอเค เราเอง
หน้าต่างข้างเรามี
แถบเยอะจัง
เผื่อใครมาทางหน้าต่าง
อะ
แต่ตรงบ้านเล็กแถวแถวบ้านเล็กอะค่ะเยอะมาก
วางแถบเปล่าๆอ่ะ
มีกล่องพยาบาลม่วงเราก็ไปฮิวคุณบีมเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเลื่อยแม่งอยู่ตรงนี้
เอ้า อ๋อเราก็
ชิบหายแล้วอย่างงี้ เออ
อุ้ยเราต้องออกแล้ว แถบประตูเนี้ยแถบเต็มเลยนะคะ ประมาณห้าอันเราดึงไปแล้วสามอัน
สามัคคีชุมนุมมากจุดนี้
มาแล้วค่ะเลื่อยเลื่อยมันอยู่บนหน้าประตู
ตรงไหนอะ
เราต้องไปประตูไหนนะ
ตรงนี้ยังไม่เปิด
แต่เชนประตูนั้นนะแถบเยอะมาก
ประตูนี้ยังไม่เปิดแล้วมีประตูไหน
มีประตูตรงเนินนู้นทะลุบ้านใหญ่ไป
นะ
เลื่อยมัน
เพราะประตูนี้เปิดแล้วแต่ว่าเลื่อยมันอยู่
เปิดแล้วค่ะ เรา
ได้
ได้เราว่าได้
มันไล่นามิอยู่อะไม่สนใจ
ขอบคุณที่มาให้เห็นออร่า
เอ้า
คนละประตูแล้วเนี่ย
โอเค
ได้เลยคุณเชนถึงได้วาง
เนื้อหลุดแล้วเนื้อหลุดแล้ว
เดี๋ยวเราส่งไปให้คุณดูว่าเพลงอะไร
ได้
ว่าต้องขอยังไง
เอ้า เราเพิ่งเคยสะดุ้งเราสะดุ้งพุงดีดเลย
โหเซ็ง
มาค่ะ
โอ้หลบอย่างตึง
อุ้ยเฮียนี่เขาป่าควยอะไรก็ไม่รู้
ป้อมเว้ย
แม่งเหมือนจะไม่โดนแต่แม่งโดนทุกดอกอะ
ถ้าเราอยู่ไปเราก็ไม่เคยได้ลงท่อเลย
เหมือนคุณเดินไม่อยู่สวนสัตว์
เข้าตู้เข้าตู้
ทั้งกระต่ายทั้งหมี
เหมือนอะไรลง
แถบอยู่นี่ด้วยคุณตูนหาท่อให้เจอนะ
คุณว่าเราจะเจอปะ
เจออยู่แล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยสองตัว
คุณตูนเข้ามาแล้วปิดเลยเออได้แหละ
กูเชนกูเชน
กว่ามันจะออกจากวอล์กมันจะช้าคุณปิดตันมันทันคุณก็หนีมา
โอเคค่ะ
โหมันเลือกเราอ่ะโหเอ้ยจบแล้วเราล้มแล้ว
กระต่ายก็เป็นยัง
สองด้วยนะน่ะ
เฮ้ยเฮียควยเอ้ยมึงนี่นะมาจากข้างหลัง
ว่าสอง
เฮ้ย อยากให้ heal ก็พูดดีๆ
เออ
กระต่ายตามไปทางคุณนะคะ
น้องจะมาระเบิดใส่พี่ทำไม กระต่ายมาแล้วน่ะ
ก็ต่อยแล้วนามินามิจุกตึง
ตายแล้วเราตายแล้ว
ห้าสิบปีอะบอกเลย
ไปหาคุณเชนปะ
ตาเชนมานี่ ตาเชนมาหลัง
ไอ้พี่ชออยู่ไหนวะมาอยู่ใกล้ๆกูทีดิ
ตาเชน
กูก็อยู่เครื่อง
เอามามันเป็นหมอนี่หว่าไอ้เฮียนึกว่ามัน
เออ
เราอยู่เราอยู่เรามาแล้วเรามาแล้ว
เป็นไอ้ โอเค <laughs>
คุณดีมอยู่เดี๋ยวคุณดีมมองให้อยู่
โอ้ยกตึงๆ
แต่มันเห็นนะ
ฟาดตึงๆ
เราโดดโชว์ด้วย
เราจะตายแล้วค่ะขอให้ทุกคนปั่นให้ได้
นี่คุณดีมารับแทนเป็นไง
เออมาของคุณดีมอ่ะโอ้โหอะไรครับ
เออ
เนี่ยเขาไม่เอาเราเนี่ย
เนี่ย
บอกแล้วเขาตึง
เอา ที่ไม่โดนด้วย
เขาไม่เอา
จุกตึงเกิน
คุณดีมเขาตึงๆ
เขาไม่เอาเรา
ทีมเขาไปแอบ
เออเป็นไงล่ะ
ยัดเงินที่ไหน
คุณเชน
เขาไปแอบ
มาหรือเปล่า
โอ้ย
ซุ่มเขาซุ่มฝึกมา
เว้ยเราเจอวินวอลอยู่นะ
ไอ้เหี้ยโหเอ้ย
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว
มันกำลังวิ่งไปคนเดียวแป๊บนึงค่ะ
กูตูนกูตูน
เฮ้ยโอ้โหคุณตูนเจ็ดสิบสองป่ะน่ะเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ย
โหจุกสองตึงๆ
เขาโยกหลบแบบตึงๆอ่ะ
เออเนี่ยวนได้เอา
เออสองสองตัวเลย
มีสองตัว
พี่เชนดึงไม่ได้ดึงไม่ได้นะคะ
คุณเชนคุณไปเอาสเต็ปดักลูดผีมาจากที่ใดอะคะ
ในชอสอน
เออมันดักง่ายตัวเนี้ย
โอ้โห
กว่ามันจะออกมึง
เดี๋ยวนี้ไม่วนกันแล้ว
มีใครติ๊กตอกอ่ะ
<laughs> ขอโทษค่ะหัวเราะดังไปหน่อย เมื่อกี้คุณไม่ยอมช่วยเราจากไอ้วินวอล์ก
ว่ามีใครดึงปะ
นี่ไงโอ้โหรูดแหกทีเหม่งแตกรู้จักเปล่า
อุ้ยตันสวย คุณต้องพูดว่าเหม่งแตกด้วยนะ
เบ่งแตก
คุณอ๋อ
คะ
โอ้
ไป
วนต่อมา
คุณ
นี่โอ้โหไง
เฮ้ยรอบเนี้ยทึบคุณวน
เจ็ดสิบสองอ่าเรียบร้อย
เพราะว่าคุณสวยไง
มันอยู่ด้วยกันสองตัวเลย
เนาะ
ติ๊งน่องระวังนะใครที่วิ่งมาตรงนั้นอะ
ว้าย ไป คุณนามิ คุณนามิ เขาตามคุณนามิไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะอยู่กับเรา
อยู่ในแมสค่ะสองตัวเลยค่ะ
ไอ้เฮียเนิร์ดด้วยโอ้โหชิบหายเลยยำหมาเอ้ย
เนี่ย เอามากับ
มีคนไปช่วยแล้วเนาะโอเคเราจะนั่งปั่นยาวๆ
เฮ้ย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 เนิร์ด
เสียดายเครื่องจังเลย
เฮ้ยทำไมหมอมันวนมาสองรอบวะกูตาฝาดเหรอหรือเห็นภาพหลอน
เดี๋ยวจะหูเอา
ก็อาจจะวน
เจเจ
<laughs> ไม่เข้าใจอ่ะ <laughs>
ยัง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 เนิร์ดใจเย็นๆนะแม่สาว
คุณมานี่ อ้าว
เราวิ่งมาผิดอ่ะประตูมันอยู่ข้างหลังเราเราวิ่งมาข้างหน้า
พี่อะละ ประตูนี้ไม่มีใครมาเปิดต่อเลยประตูคุณดีแม่งเหลือนิดเดียวเอง
คุณมาประตูนี้ทันไหมเราไปรับ
ไปไม่ได้ค่ะ
ไม่น่าถามนะว่าไกลอยู่
อ๋อ
เราตายละ เอาสวัสดีเนิร์ดเจอกันอีกแล้ว เจอเฮ้ยเฮียตัวเสียวเสียก็ตายไงสัตว์
<laughs>
<laughs> ด็อก
เราไปเราไปตรงนู้นกันดีกว่านะคะ
ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ
<laughs> ไม่เห็นกูติดอะไรปะ
อุ๊ย ขอโทษค่ะ
เหี้ย
คุณอ้อ
คุณตูน
คุณอ้อ
ตูนไป คุณตูนไป คุณตูนไปก่อน ข้างหน้าเจ็บนะคะ คุณตรงนั้นมี
ไอ้เหี้ย
โอ้โฮ แม่เจ้า
ไม่ทันโอ้โหคุณ
ขอโทษ ตรงนั้นมันมีกระต่าย้วิ่งมา
โอ้โหเอ ย
โอเคเรามีเครื่องแนะนำคุณไปกับเราได้นะ
คุณไปคุณไปบัง เวลาคุณเจอใครคุณไปบังเขาสักทีหนึ่งนะคะ
คุณไง แต่หมายความว่าคนว่า
เฮ้ยคุณอย่าบังข้างหน้าค่ะบังข้างหลังดีกว่านะคะบังข้างหลังดีกว่านะคะ
อย่าบังทางนามินี่ไง
หมออีกแล้ว
โอ๊ย
โอ้ยติดหนี โอ้
แล้ว
เราไปแนะนำตะเชนว่าให้ตามเรามาเราเครื่องแนะนำว่ากิ่งเขาโดน ผีไล่เลยอะ
หนูไม่อยากต่อยหน้าเลย หลบไป
แก๊งตรงนั้นตายเหรอเหรอเหี้ย แก๊งที่ติดขอบแมป
อุ้ยโคตรตึง
โอ้ย
เข้าหน้าไปดิมึงแตกไง
เออติ๊งหน่องมาแล้วมึงมึงโดนแน่
เหี้ย
<laughs>
ไม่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 คุณ
เออได้อยู่ได้อยู่
อ้าวอ้าวอ้าว
ออกมามันฟาดเรียบร้อย
โถโถ
หม่ำที่เป็นอาหารอะ
อ๋อ
รู้จักค่ะ
ค่ะ
คุณดิโอคะ
หน้าหลังคุณเดียว
ทอดแบบนี้เกิดกันหลายรอบเลยล่ะ
จริง
มันแบบตายแล้วอ่ะคนน้อยแล้วอ่ะ
เหมือนผีต้อนให้ไปเจอกันอะ
ไว้ ไว้
โอ้
โยกได้ก็เท่านั้นแหละ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
คุณนามิ คุณด่าเขาได้เลยนะเราอนุญาต
แถบมาค่ะ
เราน่าจะล้มอ่ะคุณตูน
แถบมา
มันมีกระต่ายมาด้วยค่ะสองคนเลย
แล้วใครอะตาเชนมา
วันทึบเครื่องค่ะ
คุณตูนค่ะ
แล้วหนีทิ้งคุณเชนมาทำไมอะ
แท็ปเปอร์มานะคะพวกคุณสองคนอ่ะ เอ้าคุณเนาะเอ้า
แกทิ้งคุณเชนมาทำไมแกบ้าหรือเปล่า
อ้าว เราไม่ดีเองเราทิ้งคนไข้
ไอ้เหี้ยแท็บ เอ้าคุณคุณ เราหักเลี้ยวมาไงจาก ไอ้
เรากำลังวิ่งไปไม่รู้ใคร
เราตกใจมากมันโอ้โฮ
ไป ไปแก้เวรแก้กรรมก่อน
<chuckles> มันมันฟาดพร้อมกันทีเดียวเราล้มเลย
หุยขวย
ไม่มีการได้ติดสปรินต์ใดๆมาค่ะ
โอ้โหแม่งอยู่ด้วยกัน
คุณอ้อก่อนแล้ว
นี่ไง
มึงไอ้กระต่ายมาวะ
กระต่ายไปนะคะ
เฮ้ยแล้วด้วยนะเมื่อกี้
ไม่น่ารอดไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอามา
เหี้ยกูแม่งตึงว่ะคู่เนี้ย
ตึงตึงมาก
ตึงมากตึงมาก
คือเหมือนเขาตามกันแบบ
คือเขาแบบ ใช่
เนิร์ดโอ้ my god
ใครก็ได้มาดึงเราออกจากไอ้กระยองซองนี่ที
แต่หยองส่องมันคืออะไรเนาะ
กำลังไป
มันคือซีรีส์ค่ะมันเป็นสัตว์สยอง
เนี่ยมันเหมือนเลยเนี่ยดูดิคุณตูนเป็นหนามหนามออกจากหลังเนี่ย
อันอันอันนี้พูดจริงหรือพูดเล่น
ๆใช่ค่ะเรื่องจริงค่ะ
คุณตูน
เอาเรื่องจริงคุณออก
โอเค ไม่เชื่อ
ไอ้เหี้ยกรีดทำไมกรีดทำไมกรีดทำไม
มันชื่อเรื่องว่าสัตว์สยองกะยองซองค่ะ คุณลองดูใน Netflix ได้นะคะ
ได้
ขายขายเอา
สนุกนะสนุกนะ
Presented by Netflix
เออ
นี่ไงมาจริง
บางเรื่องมันก็สนุกนะคะสำหรับเราแต่เราจะแบบอาจจะพักไปแบบอยากจะพักผ่อนแป๊บนึงค่อย
โอ้มันฟาด
มีใครไปดึงคุณลี
ดู
แล้ว
โอไหมคะ
ไอ้เหี้ยสองอีกแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไอ้เนิร์ดมันไอ้นี่หายใจอยู่ไม่ได้ล้มล้มล้ม
โอ้โหสองตัว
ไอ้เนิร์ดบิงตึง
แท็บกับวินวอล์คค่ะ
ไอ้บินวอล์กโดนตันเห็นกันทั้งหมู่บ้าน
ใช่ค่ะ
<laughs> หัวไก่เหรอทุกคนเดินเลดหัวไก่เหรอ
มันจะมาปะ
เอาชาวเว้งเว้งเว้ง
อยากเห็นเลยอ่ะ
อ๋อไม่งง
ตกลงเครื่องบนบ้านใหญ่ไปไงคะคนเดียว
คุณนามิเหลืออีกแค่สิบเปอร์เซ็นต์ได้เลย
ไอ้แท็บมาไอ้แท็บมานะคะ ไอ้แท็บมาไอ้แท็บมา จะขึ้นเสียง
มีตำ
พวกเรามีไฟฉายเหลืองเอาปะ
เราอะนะ
<laughs> อยากเล่น
คุณบทคนจะให้เราใช่ไหม
มันชอบวางตามหญ้าค่ะ นิสัยไม่ดีเลยใครเขาจะวางสิ่ง
ไปหมอไป
ถือกล่องพยาบาลอยู่
เอาคุณโอดึงแล้ว
เย่มีใครไปดึงไหม
ไม่มี
อ้าว
ไม่เป็นไร
เราไปเดี๋ยวเราไป
ไอ้คุยสัตว์เลยมึงแม่งมาสองคน เฮ้ยมาลุมกูอีกแล้วไอ้พวกเด็กเฮียนี่ เนี่ยแม่งอยู่ข้างหลังตัวหนึ่ง
ลุงแล้วมันก็มีตายยากแบบพกพายด้วย
ยังไงวะ กระโดดข้ามกลับเอาอย่างเงี้ย
เฮ้ย
แถบนี้
เจ็ดสิบสอง
เฮ้ย เอาเอาเอาเก็บขวานทำไมล่ะ อ่ามัน
ไปดึงเอง
เดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้แล้วกันค่ะ
เฮ้ย สัตว์
ก็บังไม่ได้
กำลังวิ่งไป
เรากำลังมาแล้วค่ะ มันเป็นระยะทางเดียวกัน
อยู่กับเรา ไปไหนเราไม่รู้
เรืออยู่กับคุณน้ำมิค่ะ
ยังอยู่กับเราวินวอล์ก
ผีอยู่กับเรานะคะ ตัวหนึ่งเรื่อย
ตัดไปหยอก
แตกไปหนึ่งที
ไม่ใช่คุณได้กลับไปเครื่องเมื่อกี้ป่ะ
โอ้โห เดี๋ยวเรากลับไปเครื่องนั้น
ไม่น่าไม่น่า
เครื่องที่คุณจับกันอยู่ใช่ปะมันกำลังรั่วอยู่เลยไฟ
โอ้ยมันเรียกพวก เอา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  ไอ้เลื่อยสัตว์มันคูลี่หัว ติ๊งตองติ๊งตอง
จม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 
แจกสปินแจกสปิน ไอ้เลื่อย
เราไปประตูกลางประตูกลางประตูกลางมีคนเปิด
ซ้าย
บ้านเล็กอะค่ะ
กูเอากูเอาวินวอล์ก
บ้านเล็กมีคนเปิดไหม
เอา มันไม่ให้กูเลือกไอ้สัตว์
เออไง
กำลังวิ่งไปไม่รู้ว่าจะ ถึงไหม
โอเคว่าวืดตัวหนึ่ง
ใช่บ้านเล็กไม่นาน
วินวอล์กมันวืดบ่อย เฮ้ยมึงกูเจอไปฉายม่วงอะไรไปเลยหาปิดไม้ให้ได้ไปส่องให้
สองที่อะไร
<laughs> ส่องตามึงอะ เห็นตีบอล
กูสปิน
ให้ตี
เดี๋ยวเราไป
ประตูนี้มันเยอะแล้วอ่ะ
มีประตูบ้านเล็กไหมอ่ะขอหน่อยดิ
กำลังเปิดค่ะ
ไม่ ไม่มีค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์
เปิดต่อแม่
โอเคอย่าพูดว่าบอกว่าเพิ่งเปิดได้ไหมคะ
เออ
เพิ่งวิ่งมาถึง
กำลังเปิดเราไม่ได้บอกว่าเปิดได้แล้วเราบอก
เลื่อยกับมึงใช่ไหม
สิบเปอร์เซ็นต์น้อยมาก
มีไม้ไหม
ได้อยู่คุณนามิยังไม่โดนเลย
เปิดแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
นี่มันยึกด้วยว่ะเธอ
เราต้องตัด
แม่มึงตีกูแล้ว
ไปละ
มาค่ะ
ของได้กันไหมคะคุณ
ขอบคุณที่มาช่วยโอ๊ย
โอ้
อ้าวทางนู้นก็มีตัวดัก
เดี๋ยวเราบังเดี๋ยวเราบังเองไปค่ะ เอา
แต่ตรงนี้มันยังไม่เปิดอ่ะ
ระวังอยู่ระวัง
ประตูนี้
เรายังได้อีกเฟสหนึ่ง
<laughs> อะไรกันครับเนี่ย
เอ้า what what
เดี๋ยวเราดึงเองค่ะใกล้ประตูค่ะคุณตูนแต่ที่เราอยู่คือประตูนะคะ
เฮ้ยไอ้เลื่อยมึงแค้นอะไรกูวะถามจริงเหอะ
ไปเฟกมันไง
ไม่เปิดอ่ะ
จริง
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ติ๊งต่องอยู่ประตูนี้ไอ้ติ๊งต่องอยู่ประตูนี้
เราโดนเรายังได้อีกเฟสแต่เราวิ่งไป
ไอ้ติ๊งต่องอยู่ประตูนี้
คุณดีมมัน
เราน่าจะไม่รอดอ่ะ
คุณดีมคุณกลับไปเลยคุณกลับไปเลย
ไอ้วินวอล์กอยู่ประตูนี้
โอเคโอเคมีคนมา
ไม่ได้ไร
ได้ยินเสียง
มึงจะเอาให้ได้เลยใช่ปะมึงจะเฝ้าเครื่องให้ได้เลยใช่ปะ
เอาเราบอกเราฝากด้วยคุณตูนด้วย
เรามีเครื่องข้าง
เรา
เครื่องสองใกล้เสร็จมากๆเลยนะคะ
เราถึงแล้วค่ะเราอยู่ใกล้ไงเมื่อกี้เนี่ย
โอเคค่ะ
โอ้ยเราวิ่งมาหาผี
ตั้งแปดเครื่องเฝ้าเครื่องทำไมก่อน
เราจะพยายามขึ้นไปข้างบนให้นะ
โอ้โหโดนลุมคุณนามิสู้เขาค่ะ
ฝึกอ่ะ
มันขึ้นมาเหรอคะ
ไม่ค่ะอยู่ข้างล่าง
อันนั้นปั่นได้กี่คนคะกระต่ายคู่
ไม่ไม่
ไม่กับกระหน่อง
ติ๊งกระหน่องอยู่กับเรา
ติ๊งกระหน่อง
มึงจะขวางบังหาพ่อมึงเหรอ
เออเราไม่ชอบเลยไอ้หน่องอ่ะไอ้หน่องอ่ะไอ้หน่องมันบังหาจริง
บังทางหาหาอะไรมันก็เป็น skill ของอ้าคุณเจน
หาเซอร์ไงคะ
สเป็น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 
คุณเจน
ชอบการเขียนเสียงของคุณนะโลกน่ารัก
คุณ ดูสถานการณ์แต่ละอย่างที่เราเรียกชื่อเขาว่า
ไอ้นี่มันบังหน้าต่างเตรียมด่ามันได้เลย
เมื่อวาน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 คุณอามีบอกค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวทะลุไม้ได้เหมือนกันเลย
เราเข้าใจว่าตาฟ้าก็คือคิวเห็นเราเหมือนกัน
เอ้า
ใช่
เอาอะไรเนี่ย
กัน
อะไรเนี่ย
ใช่
ขนาดเมื่อวานที่เราเตือนคุณตูนอะ <chuckles> เราก็ยังเตือนเพราะว่าตาฟ้าขึ้น
อ๋อ
แต่คือมันก็หันมาเหมือนเห็นจริงๆอะ
แล้วแต่ละแต่ตอนนั้นมันช่วง
เราว่าตาแดง
เรา เราแบบ
ตอนนั้นมันช่วง
อะ
ห้าสิบห้า
มันช่วงขึ้นสีแดงพอดีเราก็เลยอ๋อ
ยังไงมันต้องขึ้นอยู่แล้วคุณอาจจะไม่ได้ดูกันหรือเปล่า
ห้าสิบห้าวีดอนโน
เพราะว่ามันน่าจะขึ้นด้วยกันทั้งแมปอะแบบในละแวกอะมันจะเป็น
อืม
นา
มัน
เป็นไปไม่
มิเฟีย
ขึ้นตอนมันกระทืบเครื่อง
ได้ที่แบบว่าพวกคุณจะไม่ไม่ไม่เจอตาแดงกันเลยอะ
กับเครื่องเสร็จ
ก็อาจจะมีขึ้น มันมีขึ้นเราเคยเห็น
เขาดูโง่กันวะ
มันก็ไปให้มัน
เต
ไม่
็ง
ค่า
เป็นไรนะ
เราเปิดไว้ก่อนนะ
พี่บอกมึงรีบออกเถอะกูจะไปเริ่มเกมใหม่
เต็งไม่เป็นไรนะ เต็งไม่เป็นไรนะ
เป็นอะไรอะเข้ามาแล้วทะเลาะกันหนอหรือว่ายังไงอะ
แต่ว่ายังไงอ่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นนะ
สงสารน่
นี่
แล้วทำไมไม่มีเสียงหัวใจเลยอะความสามารถ
ะ
นี่นี่
ของ
หนี
นี่
มัน
มากัน
แกเหรอ
ไอความสามารถของแถบยืนเฉยๆมันจะเป็นไอ้นี่มัน
ไม่ใช่นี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 ่ตีคนนี้เลย
อ๋อไม่น่า
นี่ตีคนนี้เลย
บางทีมันก็ไม่ขึ้นออร่าให้เราเห็น
นี่ตีคนนี้นี่คนนี้นี่
เออใช่
เขาอยู่ไหนคะ
คนนี้นิสัยไม่ดี
มันจะเป็นอินซีเดียสอะ
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยเนี้ย
เออ
คนไหนนิสัยไม่ดี
เขาอยู่ตรงเอ่อตรงห้องกระจกของโรงพยาบาลนะคะข้าง
คนเนี้ย คนเนี้ย
โอเค
หน้า
คนเนี้ย
ค่ะ เราอยากไป
โอ๊ยแสบตา
คารวะเขา
คุณอย่าไปฉายเขา
ยืนเล่นกันนะดูเกตบนด้วยนะ
อย่าไปฉายใส่เข
ไม่ใช่วิ่งออกประตูกันไม่ทันนี่
คุณ
า
ฮานะ
ตู้คุณเอาไฟฉายมาให้เรา
พวกเรานะ
ปล้นกันอย่างนี้เลยเหรอ
อืมเขาปล้นกันอย่างนี้เลยดูดิ
ไหนนะขอเล่นด้วยหน่อย
พูดว่าจะให้ตั้งนานก็ไม่เอาแถมยังมาเค้นเสียงใส่เราอีก
โอ๊ยคุณ โอ๊ย
ทำอย่างนั้นน่ะ
โอเค
อืม ไม่เป็นไรเรารับได้คุณ
ห้องกระจกโรง
มันเงยหน้า
นามิเงียบนามิน่ารัก
พยาบาล
มันกันบอดเหรอ
ไปแล้วนะ
ทำไมมันไม่บอดอะ
มันไม่มีการบอด
เงยหน้า
<laughs> มีใครเปิดประตูนี้ยังอะค่ะประตูใกล้ๆเราอะ
เปิดหมดแล้ว
ไม่มี
เราไม่อยากได้กุญแจออกไป
ไม่มีจริง <chuckles>
<chuckles> ขอร้อง
มัวแต่เล่นไงเนี่ยคนเนี้ยมัวแต่เล่นเนี่ย
เอ้า
เนี่ยคนเนี้ยมัวแต่เล่น
skin มันน่ารักมากอะ
หันหน้าเข้ากำแพง
ไม่เปิดด้วยเอา
ใช่ไงถ้าคุณชี้เราอ่ะ
ใครเจ็บอ่ะ
นี่คนนี้
ไม่มีใครเจ็บเลย
ไม่จริงก็มาดิ
เอาไม่เปิดเอาดิไม่เปิดอ่ะ
มาดิมาดิ
เราตัวสูงสุดในนี้เลยนะคะเราจะบอกให้
ไม่จริงอะ
ไม่จริง
เฟิงอะเตี้ยสุดเลยคุณอะ
<chuckles> ไม่จริงอะ
อยู่ล่างสุดของห่วงโซ่อาหาร
เราสูงกว่า
เฟิงกับคอเด็ดอะตัวเตี้ยสุดเหรอ
การที่คุณมี บนหัวสูงขึ้นมาไม่ได้แปลว่าคุณสูงขึ้นนะ
<laughs> เราสูง เราสูงมากอะพูดเลย
ไหนดูสิ
เอ้า
เฮ้ยแล้วเขาไม่เปิดโอ้โห
ไม่เปิดก็ขยับไป
ไม่ได้โลภ
ออกไป
โอ๊ย ตายกันหมดเนี่ยแหละ
ออกไปดูข้างนอกดีกว่า
โอ้โฮ เอ๊ย
เหลือใครอ่ะแยกไปตายดิจะคุยอะไรพี่จะได้หาท่อ
ไอ้เฮียคุณ
โอ๊ย คุณนามิคุณนามิ
กูมีฮิวแม่งเลยเอาดิไอ้สัส
มึงมาจากไหน มึงมาจากไหน
เดี๋ยวเราบ่อยนะพี่ตายแยกเราจะได้หาท่อ
เออฟ้าปล่อยกูตายเอาอยู่ใกล้เวอร์
เขาดึงเขาดึงให้โชว์ตายห่าไป
โอเค แต่มันฮิวตัวเองแล้วนะ
<laughs> กูหายเจ็บแล้ว
มันเป็นคนทรงเจ้าเลยเอ๊ะ
เออเราแยกกันแค่นี้
คุณต้องรอด
โอเคโอเควัดดวงไปอ้าวแล้วคุณดีมยังรอดอยู่ป่ะอะ
เราตายพร้อมตาเชนเลย
เอ๊ะ
เหลือ
อ๋อ
คุณ
เขาสาม
โอเค
ตาเชน
คนอะ
ที่เขาทำนายอะเหรอ
แล้วก็มีพิมพ์ว่าตาเชนใช่
เดี๋ยวปักหลักตรงเนี้ยท่อเกิดแถวนี้แน่นอน
แต่มีเห็นผีปะ
เห็น
นี่
เฮ้ยไม่เอา เฮ้ย เออมันมันตามมึงไงชอ
ตามมึงอะเนี่ยกูอยู่อย่างไกล
เอ้าทำไมกูเห็นผีอะ
ก็กูอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวหกสิบห้าเมตรอะมันเห็น
เฮ้ยกูออกมาให้ไอ้เหี้ยไอ้มันมันก็
ไอ้เหี้ย
ตายกันไป
ตอนนี้คุณเอกคือสบายใจแล้วอ่ะ
เออเราเนียนๆเลยตอนเนี้ย
เฮ้ย
คุณมิ
ก็คือ ม็อก
กูตายแล้ว
ลง ล็อกมงแล้วหนึ่งคน
ยัง
เฮ้ย
ยังหรอกนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นยังอยู่อีกเหรอ
เขายื้อ
เขายังเหลืออีกรอบนี้นะ
เอาไงเพื่อนเอาไง
แล้วแต่
เออ
ไอ้เหี้ยกูก็ตายดิอย่างเงี้ย
เขาไปปิดเดียวกันลับหลังนามิ
เฮ้ยเฮ้ยกูก็ตายดิ
ให้กูฮิวเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้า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 
ไม่เกี่ยว
เอ้ย
ไอ้
กูตายเหี้ยอย่างเงี้ยกูตาย
อยากกูอยากไปเดี๋ยว
เฮ้ย
คุณนามิ
ไอ้เหี้ย
เข้าหน้า
อะไรอะ
แตกแยกเป็นสองส่วนไปแล้ว
ไม่
มันยืนนิ่งวะ
อีหยัง เอ๋
เขาเอ็นดูคุณปะคะ
นั่นเลยค่ะไม่จริงหรอกมันยกขวาใส่เราเมื่อกี้อะตอนนั้น
ตาย เขาขู่เฉยๆเขาชอบตอนคุณกลัว
คุณเอก
คุณอ้อ
<chuckles>
ดูดิ
ยังไง มันจะตีกูไหมเนี่ย อย่าอย่าทำ
หรือเขาน่าจะรอให้คุณต่อลมหรือเปล่านะ
นั่นดิเออเป็นไปได้ไอ้สองตัวบาท
แล้วก็คอฟาดทีเดียว
พี่เอกล้มไปแล้ว
นี่ไง
เพราะว่าเขาไม่เขาไม่ทืบคุณเอกอะ
แหม นั่นน่ะดิ
เดี๋ยวก็ลุกกันเองได้ผมไม่เอาลงอ่ะ
น้ำลายแกไหลมาโดนหลังฉัน ตายละ
ไม่ทันแล้วล่ะกูตายห่าละ
<chuckles>